สวัสดีครับผมน้องอิดนะครับอิสราวิทย์สิทธิวงศ์นะครับจากบริษัท BASF ไทยจำกัดนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ในพื้นที่นะครับอำเภอโพธารามนะครับจังหวัดราชบุรีเป็นพื้นที่แปะปลูกข้าวนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่แปลงของ พี่วิทยานะครับและสราวุธ และก็พี่จักรินนะครับเดี๋ยวเชิญผู้พี่เข้ามาเลยครับ
ครับ
โอเค ครับ เมื่อรอบที่แล้วครับฤดูกาลที่แล้วนะครับซึ่งมีการใช้BastaXในการลูบข้าวดีดไปแล้วนะฮะก็ ปรากฏว่ามีผลค่อนข้างจะ พึงพอใจนะครับก็เลยอยากจะมาถามความรู้สึกของพวกพี่ว่าหลังจากที่ใช้ไปเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับ การลูบข้าวดีดเนี่ยผลออกมาเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีนะครับ ก็ข้าวดีดลดลงครับ
แล้วถ้าเกิดเทียบกับตัวแปลงอื่นนะครับที่ไม่ได้ใช้บาสต้าในการลูบข้าวดีดนะครับ จะเห็นผลต่างกันไหมครับ
ต่างครับ
ข้าวที่แปลงที่เราลูบเนี่ย
เพราะว่า ใช่มันจะบางลงน้อยลงเมื่อที่แล้ว
ข้าวดี ครับ
แล้วที่ไม่ได้รูปก็คือเยอะขึ้นเพิ่มขึ้น
อ๋อครับ
ครับ
ครับ
ต่างกันครับ
ถ้าอย่างนี้ก็ ถ้าสมมุติว่าผมตั้งคะแนนมา10คะแนนนะครับระหว่างตัวBastaXเนี่ยในการลูบข้าวดีดนะฮะ
ครับ
จะให้คะแนนเท่าไหร่ครับ
ก็10อะครับ
10นะฮะ
ใช่ครับ
10คะแนนนะครับก็ถือว่าเป็นความพึงพอใจค่อนข้างมากนะครับในการใช้ลูบข้าวดีดนะฮะ
ใช่ ใช่
มันลดเยอะมันลดเยอะครับ
อ๋อมันลดเยอะเหมือนกันใช่ไหมครับ
เชิญเลย
ใช่ครับ
ได้ครับถ้ายังไงเดี๋ยววันนี้ผมก็ มีคำถามพวกพี่แค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ ขั้นตอนนะครับในการลูบข้าวดีดนะครับซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็จะเห็นอยู่ที่ข้างหลังผมนี่นะครับ ก็คือ เป็นวิธีการนะครับที่ นิยมใช้นะครับที่สุพรรณบุรีนะครับซึ่ง
ดึงตึงนะ
จะเป็นการช่วยให้เรานะครับ ลูบข้าวดีดได้ง่ายขึ้นนะฮะ โปรดสังเกต ครับ วิธีลูบนะครับก็ จะจับกันสองฝั่งนะครับ เชือกคนละด้านแล้วก็ค่อยๆเดินนะครับลูบข้าวที่ สูงขึ้นมานะครับ เดินไปเรื่อยๆครับ และสังเกตนะครับว่า เชือกที่ใช้เนี่ย เริ่มเป็นสีขาวแล้วนะครับก็จะดูว่า น้ำยาเนี่ยครับค่อนข้างจะน้อยลงนะครับแล้วก็ถึงเวลาที่จะต้องเอามาผสมยาใหม่นะครับ ช่วงนี้เราก็เดิน ดูไปเรื่อยๆครับ แต่ต้องระวังนะครับไม่ให้เชือกที่เราจับเนี่ยเกิดเป็นท้องช้างนะครับเพื่อไม่ให้เกิดผล กับข้าวจริงเรานะครับ
พอไหม
ซึ่งวิธีดูข้าวดีดก็ดูง่ายๆครับ
ฟันไป
จะสังเกตได้ว่าข้าวดีดที่ ขึ้นเนี่ยจะสูงกว่าข้าวจริงที่เราปลูกนะครับ นี่ครับความสูงของข้าวดีดนะครับ จะสูงกว่าข้าวจริงเราข้าวจริงเราก็จะอยู่แค่ประมาณนี้นะครับ เมื่อเราลูบไปแล้วเนี่ยหลังจากที่เราลูบครับ
มันก็ยังติดอยู่
ตัวรวงข้าวนะครับหรือต้นข้าวข้าวดีดเนี่ยครับมันก็จะเหลืองนะครับตายนะครับ
เพราะในเชือกมันก็ยังติด
โดยที่ ข้าวจริงเราเนี่ย ไม่เกิดผลกระทบนะครับซึ่งสามารถออกรวงได้ปกติ นี่ครับนี่ก็คือการผสมยาใหม่ อันนี้คือผสมรอบที่2
อ๋อ
ครับเมื่อทำเสร็จแล้วก็ทำวิธีเดิมครับโดยการ
หาจัด
ค่อยๆเดินนะครับ ถ้าตรงไหนช่วงที่มันหนาๆเนี่ยเราก็ ค่อยๆเดินนะครับเพื่อให้มันโดนได้ทั่วถึงนะครับ ครับเมื่อกี้เราก็เห็นวิธีการคร่าวๆแล้วนะครับในการลูบข้าวดีดนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับช่วงการใช้ที่เหมาะสมนะครับซึ่งช่วงการใช้ที่เหมาะสมเนี่ยก็ จะต้องดูที่อากาศครับที่ให้มีแดดค่อนข้าง ดีนะครับแล้วก็ไม่มีน้ำค้างเกาะอยู่บนต้นข้าวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวดีดหรือข้าวจริงเรานะฮะซึ่งป้องกันไม่ให้ บาต้าตัวบาต้าเนี่ย ไหลลงไปกับน้ำค้างนะครับซึ่งมันจะ ทำให้เกิดผลนะครับ ข้าวเนี่ย เกิดเสียหายนะครับข้าวจริงของเราเนี่ยเกิดเสียหายนะครับโดยการไหลลงไปกับน้ำค้างนะครับ และนี่ก็คือบริเวณที่ สัมผัสกับตัวสินค้าตัวบาต้านะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับก็จะเห็น ตัวยาครับเกาะติดอยู่กับ ตัวข้าวดีดนะฮะ ซึ่งระยะเวลาในการทำงานของมันเนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณ7วันนะครับซึ่งเรากลับมาดูเนี่ย เรากลับมาดูเนี่ยข้าวก็จะแห้งนะครับ แล้วก็ตายนะครับ ซึ่ง ข้อดีของการลูบข้าวดีดด้วยบาต้านะครับ มันจะทำให้ ฤดูกาลต่อไปครับ ข้าวดีดก็จะลดน้อยลงนะฮะซึ่ง ที่ลดน้อยลงก็เพราะว่า เมล็ดข้าวนะครับที่สามารถงอกได้นะครับ ก็จะเป็นเมล็ดข้าวที่มีเมล็ดแล้วอย่างนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งจะทำให้เมล็ดพวกนี้นะครับ ไม่สามารถงอกขึ้นมาใหม่ได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดจะตกไปลงในนาเราเหมือนเดิมอย่างนี้ครับ ข้าวพวกนี้ครับก็จะไม่สามารถงอกมาใหม่ได้นะฮะแล้วก็ อีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่ชาวบ้านแนะนำทำกันนะครับ ก็คือการตัด รวงข้าวนะครับ ที่ เป็นข้าวดีดนะครับ
งูจะกัดตายนะน้ำไม่มีเลย
ซึ่ง วิธีการตัดรวงข้าวเนี่ยครับ มันจะมีผลเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือมันค่อนข้างจะเสี่ยงนะครับ ที่เมล็ดข้าวตัวนี้นะครับ จะหล่นลงไปในนาอีกครั้งนะฮะซึ่งจะทำให้ เมล็ดที่หล่นเนี่ย เกิดขึ้นมาใหม่นะครับ เกิดขึ้นมาใหม่ นะครับ ซึ่งจะทำให้ฤดูกาลต่อไปเนี่ย ข้าวดีดเราก็จะ มีปริมาณมากขึ้นนะฮะ เพิ่มขึ้น ทำให้นะครับ ปัญหาข้าวดีดในแปลงนาเราเนี่ย ไม่จบสิ้นสักทีนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับตัวบาต้าแล้วเนี่ย ตัวข้าวดีดเนี่ยครับ ค่อนข้างจะ หายไปนะครับ ลดลงในนาเรานะครับ ข้าวดีดจะลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
พันก่อน
เข้าซี่อย่างแน่มของเราหมดหรือเปล่าไอ้เหี้ย
เขาต้องรู้ต้องเที่ยวอ่ะ
น้ำยาหยด
ตายดิเรารูปมืออาชีพยิ่งกว่าเข้ามาเรารูปให้เราดูอีก
เฮ้ยลุงใหญ่เว้ย มาแล้วสมาชิกใหม่หนึ่ง
มันรีดไงครับ
เอายัง
ต้องรูมต้องใหญ่กว่านี้หน่อยนะ ใช่ป่ะ รูมใหญ่แต่จับใบต้องเหนียว
รูดหัวกันหน้าดีกว่านะ
มันรีดไง
นอกจากวิธีการที่ผมนำเสนอไปในการลูบข้าวดีดนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับ อัตรา การผสมนะครับ ระหว่างบาต้า X นะครับ ซึ่งตัวบาต้า X เนี่ยเราแนะนำที่ 1 ลิตรนะครับ ผสมกับน้ำยาจับใบนะครับ 1 ลิตรนะครับ ซึ่งน้ำยาจับใบเนี่ยผมแนะนำให้เป็นน้ำยาจับใบที่ค่อนข้างหนืดหน่อยนะครับ ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการออกฤทธิ์ของตัวบาสารตัวบาต้า X นะครับ มันจะช่วยในการจับนะครับตัวข้าวดีดนะครับ ให้ดีมากขึ้นนะครับ ซึ่งจะทำให้ข้าวดีดเนี่ย ตายดีมากขึ้นนะครับ ซึ่งป้องกันนะครับ เรื่องการไหลนะครับของตัวสารBastaXเนี่ยลงไปโดนข้าวจริงของเรานะครับ เพื่อไม่ให้มันเกิดผลเสียหายนะครับ ต่อข้าว นะครับ และอีกวิธีหนึ่งนะครับ การใช้BastaXในการ ในนาข้าวนะครับ ในพื้นที่นาข้าวก็คือการฉีดหัวคะนานะครับ ซึ่งอัตราที่ผมแนะนำนะครับ ในการฉีดหัวคะนาเนี่ยก็คือ 150 ซีซีนะครับ ต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ วิธีการฉีดเนี่ยก็ไม่ยากครับ ก็คือเราฉีดให้โดน วัชพืชที่เราต้องการฉีดนะครับ และก็ให้ระวังนะครับ ตัวBastaXเนี่ยละอองBastaXเนี่ยจะ ลอยไปโดนข้าวจริงของเรานะครับ ซึ่งถ้าเกิดมันโดนไม่เยอะเนี่ย ข้าวเราก็จะเป็นแผลนิดหน่อยนะครับ แต่ว่า เรื่องการ ออกรวง นะครับ ก็จะออกรวงได้ปกตินะครับ ไม่ส่งผลกระทบถึงขั้น ทำให้ข้าวไม่ออกรวงนะครับ ข้าวหัวคะนาเรานะครับ ซึ่งมันจะมีผลดีก็คือเราจะสามารถ เก็บผลผลิต ข้างๆคันนาเราเนี่ยได้นะครับ ซึ่งจะทำให้ผลผลิตเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยไม่เสีย ไปโดยใช่เหตุนะครับ ส่วนตัวBastaXเนี่ยผมก็ขอเน้นย้ำอีกทีนะครับ อัตราการใช้ของวิธีการต่างๆนะครับ ซึ่งวิธีแรกที่ผมแนะนำไปนั่นก็คือวิธีการลูบข้าวดีดนะครับ อัตราการใช้ที่ผมแนะนำเนี่ย ก็จะอยู่ที่BastaX 1 ลิตรนะครับ ผสมกับน้ำยาจับใบ 1 ลิตรเท่ากันนะครับ หรือผสม1ต่อ1นะครับ และอีกวิธีหนึ่งก็คือ การ ฉีดหัวคะนานะครับ อัตราที่ผมแนะนำนะครับ การฉีดหัวคะนาเนี่ยก็คือ 150 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ ฉีดหัวคะนาครับ ฉีดระวังนะครับ ไม่ให้สูงไปนะครับทำให้โดนข้าวเรามากเกินไปนะครับ ข้าวเราก็จะสามารถ ออกรวงได้ปกติไม่เกิดการอาการแท้งนะครับ ต่อไปนะครับ สินค้าที่ผมจะมาแนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ใช้ในแปลงนาเรานะครับ ก็คือตัวเซลติมานะครับ เซลติมาเนี่ย เป็นยาเชื้อรานะครับ ซึ่ง สามารถ ช่วยในเรื่องของเชื้อราต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบไหม้ขอบใบแห้งนะครับ เน่าคอรวงนะครับ ที่สำคัญเลยก็คือ ลด ปัญหานะครับ การเกิด เมล็ดลีบเมล็ดด่างนะครับ ซึ่งพวกเมล็ดลีบเมล็ดด่างเนี่ยครับก็เกิดจากการ เกิดเชื้อรานะครับ พวกหัวคะน้าไอ้พวกเน่าคอรวงอะไรพวกนี้นะครับ ครับสำหรับตัวเซลติมาครับ อัตราการใช้นะครับ ผมแนะนำอยู่ที่ 120 ซีซีต่อไร่นะครับ ขนาดบรรจุมันนะครับ 1 ขวดนะครับ ก็คือ 1 ลิตรนะครับ 1 ขวดก็จะได้อยู่ที่ 8 ไร่นะครับ ระยะนะครับระยะที่ผมแนะนำในการฉีดนะครับ ก็จะมี2ช่วงระยะนะครับ ก็คือช่วงที่1นะครับ ช่วงข้าวตั้งท้องนะครับ และช่วงที่2ก็คือช่วงข้าวออกรวงนะครับ ซึ่งช่วงข้าวตั้งท้องเนี่ยเราก็ จะฉีดเพื่อป้องกันนะครับ พวกโรคนะครับโรคใบไหม้นะครับคอใบแห้งต่างๆนะครับเน่าคอรวงนะครับ หลังจากเกิดออกรวงแล้วนะครับ และ ช่วงที่2นะครับ ก็คือฉีดช่วง ข้าวออกรวงนะครับ ซึ่ง ฉีดเพื่อให้ข้าวของเราเนี่ยครับเกิดการสร้างเมล็ดที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้น้ำหนักข้าวเนี่ยดีขึ้นนะครับ ข้าวเต็มรวงนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญเลยก็คือ เซลติมาเนี่ยครับเมื่อฉีดไปแล้วนะครับ นอกจากข้าวเต็มรวงข้าวได้น้ำหนักแล้วนะครับ ความชื้นของมันนะครับ จะค่อนข้างน้อยนะครับ น้อยกว่า ปกติที่เรา ใช้กันนะครับ ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมนะครับน้องอิดนะครับอิสราวิทย์สิทธิวงศ์ครับจากบริษัท BASF นะครับ ก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ มีข้อสงสัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอัตราการใช้หรือวิธีการใช้ สถานที่ ที่มีขายนะครับในพื้นที่ต่างๆนะครับ สามารถ สอบถามเรามาได้นะครับที่เพจ Facebook นะครับ ชื่อเพจว่า BASF เกษตรยั่งยืนนะครับ สามารถกดเข้าไปสอบถามกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
BASF. We create chemistry.